ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติ ตระกูลวงวาน สาธุสาธุชน กัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคน ของข้าพเจ้า
ไอ้นั่นเนี่ยไม่ใช่เกลือ
จงมีแต่ความสุข
คนขับรถที่ไหน
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
คนขับรถ คือเห็นไม้เกลือ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
เมื่อนั้นบ่ได้ไปเขามือไป ผู้ไหวไป
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง ในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เอง อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษ ของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันว่าเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะค่ะเชิญจ้า ว่าตามหากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบ
ขอเดชอำนาจ
ขอเดช
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก มีพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดา ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสาร การกุศล
การกุศล
ไปบอกข่าว
ไปบอกข่าว
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ได้รับทราบ
ได้รับทราบ
และมารับอนุโมทนา
และมารับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบาก
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้น
ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอาบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้มีถวายเครื่องไทยธรรม ข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน ภัตตาหารถวายจตุปัจจัย เนื่องในงาน เทศกาล นมัสการพระธาตุพนมประจำปีนี้วันนี้เป็นวันแรกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง ได้แก่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน เถิดสาธุสัก ถาล้างหน้าล้างตาเป็นบุญให้เด้อบัดนี้เด้อตั้งใจ เสกคาถาไปเศร้าเลยเอาคาถาไปว่าตามเด้อบัดเด้ออาจารย์มหาเด้อ สุบูสุคนมาต้องการบ่ล่ะนี่
เพิ่นมาเสริม
บ่ มาเสริมพร้อมกันเด้ออยู่ไสล่ะเฮ้ย อยู่ขอนแก่นคือมาถือข้าง ใต้กระบอกมาบ่ ใต้กระบอกมาบ่ มามืดมาป่านนี้ใต้กระบอกมาบ่ เอาคาถาเด้อว่าตาม มา3 ทุ่ม ฮอดพี่ ตี 3นอน1 ชั่วโมง ยิบ บ่นอนซ้ำคุยกันซ้ำคุยกันเรื่องเลข คุยกันเรื่อง บ่บอกหรอกบ่บอกไว้ในใจซะ ว่าตามเด้อนอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก อุดรกาฬสินธุ์ ขอนแก่นอำนาจเจริญเสนางคณิคม มาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีล วันธรรมสวนะ ขึ้น8 ค่ำเดือน 3ตรงกับวันที่ 26 วันจันทร์ 26 มกราคม 2569 เป็นวันแรกในงานเทศกาล นมัสการพระธาตุพนมประจำปีนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นข้าโอกาส เป็นลูกพึ่งลูกเทียนพระบรมธาตุได้มีโอกาสมากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนมและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในเช้าวันนี้มีพระครูสุตา เจติยานุรักษ์พระครูสง่า เป็นตัวแทนพระภิกษุสามเณรคณะบุญญเขตสามัคคี48 ลูก48 ลูกได้รับศรัทธาญาติโยมในวันนี้พระครูได้มีเมตตา เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร กับปวัตนสูตรตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงบัดนี้น่าจะลงได้แล้วเพราะว่าหิวข้าวและหิวข้าวแล้วไม่ติดไม่ขัดแม้แต่นิดเดียวกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า ทำใจให้ขาวเวลาเพล ทำใจให้เย็นเวลาค่ำ ทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณสาธุ ตอนนี้ก็ได้ที่เขาใหญ่ได้บักพริกแห้งละมาอาจารย์มหาบัดนี้ เอา ภาษาสอยแล้วก็เจ้าได้ไป 48
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะแม่เอ๋ย
อันนี้ถวายท่าน อันนี้ถวายท่านพระครูอันนี้เป็นน้ำดื่มเรียบร้อย จ้า
เอามา
มากาฬสินธุ์บัดนี้
มาถวายนี่ถวายก่อนเนี่ยเอามาจับ
เอาปัจจัยมาก่อนจังขอศีลจังขอศีลหา
ถ่ายรูปก่อน
มาขอนแก่นมาบัดนี้เอากาฬเอา
มาถ่าย
อุดรก่อน
เอาอุดรก่อน
เอากาฬสินธุ์มาตั้งพี่ส่วนพี่
มาหันหน้า
เดี๋ยวจังรับศีลที่หลัง
ถ่าย
เพิ่มจะบอกปัจจัยนะที่บอกให้ฟังนะเพิ่มบ่ เอามีค่ารถเมื่อบ่ล่ะ
มา
ขอขึ้นเด้อ
นมเมื่อ
อารมณ์เนี้ยกับเหมามาเลย
คุณถ้าคุณเขาเมามาเรียบร้อยแล้วจ้าจ้าจ้าจังรับศีลเด้อ แม่ยังมาคือกระเป๋าหน่อยเลย
โอ้ยมันหน่วยอยู่ค่ะ
ปะหัดโถ
มีแต่แบ่งเท่า
เอาไว้เอาไว้อย่ามาอ้างนะเอาใส่กระเป๋าแล้วก็รูดซิปดีๆเป็นบอกเพลงเขาลอกว่ารูดซิปรูดซิปอยู่หน่อยจะมาโซ่ไหนเอาจังหน่อยก็พ่อ
เอาไว้
กระเป๋าหน่อยลูก
จะน้อยว่าจะได้นั่นจะได้นี่มันหอกมันเผาหอบเมื่อละบัดนี้
กลับสินทานหรอคุณ
รถเพิ่นหล่อรถจนเป๊ะจนเปียกมันล่ะดิหูดไว้ใส่กระเป๋าดีๆเดี๋ยวโจรมันสิเห็นโจรเด้อจะมาลักได้โจรเลย เท่านั้นกับพ่อ อาจารย์มหาเอาผ่านไปตรงเอาเนี่ย
โอ้หาไปตัว
เอาผ่านไปตรง
ขอให้ผู้ขายอยู่เย็นเป็นสุข
เอาผ่านตรงผ่านตรง
วาง
โอ้ขักหลายเนาะ โอ้มันนี่ออกจากห้องสีรวดได้อาจารย์ไป
สีนวดวะ
สีรวดจนโซโปมันเลยเนี่ย โอ้ยหลายขักหลาย
เอา
จนโซโปเมื่อสีนวดนี่ก็ได้ เอาจับน้องจับบัตรนี่เอาจับมา ของยายไม่ยังกระทอกไอ้น้อยไม่ยังเนี่ย ไม่ยังล่ะ
เขาเขียบเขาเขียบ
ฮะ
เขาเขียบบ้าน
เอาเปรียบเขาโป้งไปเขาขายอันมองไฟเป็นบอก
ขอนแก่นมันอร่อยเลยค่ะ
ของแกนมันอร่อย
บ่ใหญ่
บอกอร่อยแบบเงี้ยวๆผมดูยายอร่อยอร่อยบอกผมดู
อร่อยเหรอล่ะ
อร่อยอร่อยเงี้ยวๆบอกเงี้ยวๆอร่อยอร่อย
เป้ายาวๆอร่อย
อร่อยอร่อย
จะสั่นล่ะ
อร่อยแล้วครับเอาสาธุพร้อมกันสาธุ อนุโมทามิ โอ้ยบอกยังก็บอกเนาะ ถ้าเป็นขากหลายถ้าเอกขอนแก่นเนี่ยเอาละพอดเด้อบัดนี้เด้อ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อัคคะโต เม ปะสันนานัง อัคคัง ธัมมัง วิชาระตัง อัคเค ภูเต ปะสันนานัง ทักขิเณเย อนุตตะเร อัคเค ธัมเม ปะสันนานัง วิราโค ปะสะเม สุเข อัคเค สังเฆ ปะสันนานัง ปุญญักเขตเต อนุตตะเร อัคคัสมิง ทานัง ทะทะตัง อัคคัง ปุญญัง ปะวัฑฒะติ อัคคัง อายุ จะ วัณโณ จะ ยะโส กิตติ สุขัง พะลัง อัคคัสสะ ทาตา เมธาวี อัคคะธัมมา สะมาหิโต เทวะปุตโต มะนุสโส วะ อัคคัปปัตโต ปะโมทะตีติ โส อัตถะรัตโธ สุขิโต วิรุฬโห พุทธัสสาสะเน อโรโค สุขิโต โหหิ สหะ สัพเพหิ ญาติภิ สา อัตถะรัตถา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน อโรคา สุขิตา โหหิ สหะ สัพเพหิ ญาติภิ เต อัตถะรัตถา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน อโรคา สุขิตา โหถะ สหะ สัพเพหิ ญาติภิ พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร นะสุโข ภะคะวะโต อิเตตัง รัตนะตะยัง เอเตสัง อานุภาเวนะ สัพพันตรายา วินาสสันตุ สัพพทา เอเตสัญจานุภาเวนะ สัพพทุกขา สัพพภยา สัพพโรคา สัพพศัตรู วินาสสันตุ สัพพทา อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปฏิภาณโท สุขัง สทาตา เมธาวี สุขัง โส อธิคัจฉติ อายุง ทัตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโท ทีฆายุ ยสวา โหติ ยะถา ยะโท ปปาชติติ ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธา สัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต เดชอำนาจพระธาตุพระธรรมปกปักรักษา เทวดาคุ้มครอง มีความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเทอญ ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อาจารย์มหาเด้อ บัดนี้ ไปหันหน้ามาทางพระประธาน ไปเจ้ากันไหว้พระพร้อมกัน หันหน้าไปทางพระธาตุก็ได้ เอา เอา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ